เมื่อวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 คณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดผ้าป่าติดตั้งเครื่องเสียงและราวกันตก อาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ใช้ห้องสุมาลี เพื่อประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยภายในงานบุญครั้งนี้ คณะเจ้าภาพทุกท่านได้ร่วมกันสร้างมหากุศล และช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนา ด้วยการนำทรัพย์มาสร้างถาวรวัตถุ เติมเต็มฟังก์ชันและระบบต่างๆ ภายในอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง ให้มีความสะดวกสบาย พร้อมสำหรับรองรับนักสร้างบารมีที่มาสั่งสมบุญ ณ พุทธสถานแห่งนี้ และเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษ โดยมีประธานเอกผ้าป่าสามัคคีถึง 3 คณะ โดยคณะแรกได้แก่ กัลยาณมิตรฮวดเขียววันและครอบครัว ส่วนคณะที่ 2 ได้แก่ กัลยาณมิตรวัฒนา กัลยาณมิตรปทุมวันอุดมภักดีพงษ์และครอบครัว ส่วนคณะที่ 3 ได้แก่ กัลยาณมิตรอนงงามภูลสุข ซึ่งคณะเจ้าภาพทุกท่านล้วนมีความปลื้มปิติใจที่ได้สั่งสมบุญใหญ่เป็นหมู่คณะ งานบุญในครั้งนี้ได้กราบนิมนต์พระอาจารย์เกรียงฤทธิ์สิริธโนเป็นประธานสงฆ์ เมื่อเริ่มพิธีกรรม คณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมงาน จากนั้นเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยเรียนเชิญกัลยาณมิตรปทุมวันอุดมภักดีพงษ์และกัลยาณมิตรวันฤดีเขียววันนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งกราบนิมนต์ผู้แทนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ กัลยาณมิตรอนงงามภูลสุขนำกล่าวคำถวายราวกันตก ทางด้านกัลยาณมิตรวัฒนาอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม จากนั้นกัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณีนำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรกมลลักษณ์ใจปลื้มสุขสิรินำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรเป็นภาษาไทย ลำดับถัดมากัลยาณมิตรสรัน อู่เนติตระกูลนำกล่าวคำถวายลิฟต์เป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรสมพงษ์อัจฉริยะอนุชนนำกล่าวคำถวายลิฟต์เป็นภาษาไทย ทางด้านกัลยาณมิตรวิลาวัน อิงคชัยกุลรัตน์นำกล่าวคำถวายเครื่องเสียงเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรสุภัตรา ตรียกูลนำกล่าวคำถวายเครื่องเสียงเป็นภาษาไทย จากนั้นกัลยาณมิตรวีรวรรณวงจินดานำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ลำดับสุดท้ายกัลยาณมิตรอัญชนาวงศ์สุรไกรนำกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะ งานบุญในครั้งนี้ทุกท่านต่างมีความปลื้มปิติใจที่ได้มาร่วมกันสร้างอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างอย่างเต็มที่เต็มกำลัง พร้อมทั้งเติมเต็มอาคารหลังนี้ด้วยการติดตั้งฟังก์ชันต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาร่วมงาน การสร้างอาคารหลังนี้ได้คัดสรรวัสดุคุณภาพ สวยแกร่ง การก่อสร้างก็เป็นไปอย่างประณีตในทุกตารางนิ้ว เพื่อความสวยงามและการใช้งานที่คงทนยาวนาน และอานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านได้ตั้งใจทำบุญทอดผ้าป่าอย่างเต็มที่เต็มกำลัง อีกทั้งยังทำหน้าที่กัลยาณมิตร ไปเชิญชวนมหาชนให้ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ ด้วยความปลื้มปิติใจ ด้วยผลบุญนี้จะส่งผลให้ทุกท่านได้เกิดเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญที่มีสมบัติมากมายมหาศาล ไม่ต้องลำบากในการแสวงหาทรัพย์ และสามารถที่จะเอาเวลามาประพฤติปฏิบัติธรรม สั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง งานบุญครั้งนี้กัลยาณมิตรปทุมวัน และกัลยาณมิตรวัฒนาอุดมภักดีพงศ์ได้เล่าถึงความตั้งใจและความทุ่มเทที่ได้มาเป็นที่ปรึกษาในงานก่อสร้างอาคารทั้ง3หลังค่ะ
ก็งานพระป่า ของการสถาปนา อาคารปฏิบัติธรรม ศูนย์น้ำใสใจสว่างก็มีความสำคัญ มากสำหรับสาธุชนที่จะได้มานั่งปฏิบัติธรรมกันในอนาคต เป็นศูนย์ที่ดีที่สุดของกรุงเทพแห่งหนึ่ง แล้วก็สามารถรองรับผู้มีบุญ กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลให้มานั่งปฏิบัติธรรมกันในอนาคตศูนย์นี้ก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว แต่ขณะนี้ก็ยังขาดปัจจัยอยู่จำนวนหนึ่งก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านสาธุชนเนี่ยมาร่วมเป็นต้นบุญ ต้นแบบเพื่อสร้างอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพ ที่นี่เพื่อในอนาคตของลูกหลานจะได้มาใช้เพื่อประโยชน์ในการเข้าถึงธรรมะในอนาคตครับ
เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจ ในตอนนี้ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะนำปัจจัยที่มีอยู่ มาสร้างบุญบารมีต่อไปค่ะ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีอุปสรรคเยอะมาก แต่เราก็พยายามที่จะ ต่อสู้ ด้วยใจที่เรา รักในการ ทำบุญค่ะ หลังจากเราได้เข้ามาแล้วเห็นอาคารปฏิบัติธรรม ที่เราทุ่มเททั้งใจและกายและปัจจัย มีความรู้สึกปลื้มปิติมากค่ะ เพราะว่า มันสำเร็จได้รวดเร็วมาก เป็นอัศจรรย์ ด้วยกำลังบุญของทุกๆคน และอยากจะขอเรียนเชิญให้ทุกคนได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ ในการสถาปนาศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ดีด้วยค่ะ